สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้แอดก็เอาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นของหนังสือผังเลข งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเลขเด่นจากหนังสือผังเลขมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนะคะ เลขหน้าปกงวดนี้เลขหน้าปกเด่นสองกับเจ็ดนะคะ สองกับเจ็ด งวดนี้เลขหน้าปกจะเข้าหรือไม่ เรามาชมตัวเลขข้างในเลยจ้า ติ่งขนมจีนนะคะ ให้มาสองเจ็ดเก้านะคะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะติ่งขนมจีน งวดนี้จะเข้าหรือไม่ สองเจ็ดเก้า นี่คือเลขติ่งขนมจีนนะคะสองเจ็ดเก้านี่ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่แต่ว่างวดที่แล้วไม่เข้างวดวันที่ หนึ่งมีนาคมนะคะ อันนี้เป็นหวยรายวันนะคะนี่ หวยรายวัน เรามาดูหน้าต่อไปเลยจ้า ติ่งขนมจีนสองเจ็ดเก้างวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ติ่งขนมจีน มางวดนี้ติ่งขนมจีนจะเข้าหรือไม่ สองเจ็ดเก้า หน้านี้ งวดที่แล้ว เลขดาวนะคะเลขดาวมาแปดนะคะ เลขดาวมาแปดนะคะ ส่วนอาจารย์ยามสามตานั้นส่วนมากแอดก็จะเอามาพิจารณาเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วอาจารย์ยามสามตาไม่เข้า หรือจะต้องเข้างวดนี้เนาะ มาดูเลขอาจารย์ยามสามตา เลขอาจารย์ยามสามตานั้นเด่นเก้านะคะเด่นเก้า ก็มีเก้าศูนย์ซึ่งตรงกับ สำนักอื่นนะคะ อิทธิพลจากดวงดาว นะคะเด่นสี่นะคะเด่นสี่ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะไม่เข้าอาจารย์ แม่ไพเราะก็ไม่เข้านะคะ แม่ไพเราะก็ไม่เข้า แม่ไพเราะนี้มาสามหกสามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะคะ แม่ไพเราะนี้เด่น สามแล้วก็แปดนะคะนี่ นี่เด่นสามอันนี้เด่นแปดนะคะ เรามาดู ของอาจารย์ อยุธยากรุงเก่านะคะ เด่นสามนะคะเด่นสองเด่นสามนะคะ อาจารย์เมธีกาแฟดำก็ไม่เข้ามาหลายงวดแล้ว อาจารย์อุบลนะคะ อาจารย์นิอุบล เสาชิงช้างวดที่แล้วก็ไม่เข้า อาจารย์เมธีกาแฟดำ มาดูเลข วิทยาศาสตร์งวดก่อนนั้นเข้า มางวดที่แล้วมาสามนะคะเลขวิทยาศาสตร์ มาสาม งวดที่แล้วงวดนี้มา หนึ่งนะคะเลขวิทยาศาสตร์งวดที่แล้วมาสาม ก็ไปเข้าหลักร้อยเนาะ หน้านี้ก็ไม่เข้านะคะนี่ แต่ว่าเอามาให้ชมเฉยๆ นี่งวดที่แล้วก็ไม่เข้าหน้านี้ บนสวยก็ไม่เข้า ต้องเข้างวดนี้เนาะ ปฏิทินหลวงปู่สด ให้ลาบ มาสี่เจ็ดสามแปด งวดที่แล้วเข้าห้า ห้าอยู่ตรงนี้งวดนี้มีสี่นะคะ ถ้าไม่เข้านี่ ท่านจะเอาไปพิจารณางวดนี้ไหม เลขวิทยาศาสตร์มาหนึ่งนะ หน้านี้ก็ไม่เข้านะคะแต่ว่าถ้าจะให้แอด ฟันธงนะคะ ถ้าจะให้แอดฟันธงก็คือสวยบนนี้ นี่ สองหกเจ็ดนะคะ เด่นหก ตรงนี้งวดที่แล้วก็ไม่เข้า ท่านจะชมหรือไม่ นี่หน้านี้ไม่เข้าเลย งวดก่อนนะคะ นี่ไม่เข้าเลย มาดูหน้านี้นะคะ หน้านี้ เห็นไหมคะ แอดฟันธงที่ สองหกเจ็ด งวดที่แล้ว หน้านี้ก็ไม่เข้านะคะ หรือจะเข้างวดนี้เนาะ หน้าไฮไลท์นี่ แต่ก่อนเอสชอบเอามาพิจารณา บนสวยมาสองนะคะ บนสวยมาสอง สรุปเลขมงคลจ่าชิด ห้าหกสามสอง ถ้าจะให้ชอบแอดก็ชอบหลักสามเนาะ แต่ว่าไม่มีสามแปด ตรงนี้มีสามแปดนะคะนี่ แต่ว่าเด่นหนึ่งงวดที่แล้ว สองเก้านะคะ เอาไปพิจารณาดูนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปนะคะของ แอดก็จะเอามาให้ชมเฉพาะตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น ก็ลองเอาไปพิจารณาดู งวดนี้แอดคิดว่าเลขล่าง หรือบนนี่คงมาหกเนาะ คงมาหก อันนี้งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะนี่ มาดูหน้านี้ ซึ่งเป็นหน้า ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของแอดที่เอามาพิจารณา นะคะ อันนี้งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะนี่ อาจารย์ธินกรนะคะ ไม่เข้า มาดูเลขอาจารย์ธินกรนะคะ งวดนี้ เหนือเด่นห้านะคะ เหนือเด่นห้า เลขหน้าปกติ๊กฮีโร่เด่นห้านะคะ ส่วนใต้นั้นเด่นสองนะคะ ท่านชอบเลขหกหรือไม่ งวดนี้นะคะนี่ มาดูหน้านี้นะคะ งวดนี้เด่นแปดซึ่งตรงกับหลายสำนักเนาะ แปดนะคะ อาจารย์อำนวย บนหกนะคะ ล่างเก้านะคะนี่ นี่จะเป็นศูนย์เก้านะคะ ส่วนตรงนี้เด่นแปดซึ่งตรงกับเลขเจ็ดเซียนแอดก็เลยเอามา เมมไว้นะคะเมมไว้ อาจารย์อำนวยนะคะ อาจารย์อำนาจให้มาเก้านะคะเก้า งวดที่แล้วให้มาสี่นะคะ เข้าแต่อาจารย์อำนาจ ตัวเด่นนะคะนี่ ก็ให้ดูคร่าวๆ เข้าแต่ ส่วนเลขเก้าห้านั้นหาไม่เจอนะคะ หาไม่เจอ ท่านชอบตัวไหนคะเนี่ย แอดก็ชอบศูนย์เก้าเก้าศูนย์นั่นแหละ นี่เก้าศูนย์ก็มี ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่เนาะ เพราะว่างวดที่แล้วไม่เข้าเข้าแต่อาจารย์อำนาจนะคะ ลิขิตนะคะลิขิต สิทธิโชคแต่ก่อนนี้ให้มาสามตัวหน้านี้ถูก เข้า งวดนี้ให้มาเด่นหกนะคะนี่ หกเจ็ดแปดหรือไม่นะคะ งวดที่แล้ว ตัวเด่นตัวเดียวก็ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้มาตรงกันนะคะก็คือเลขหกนะคะ เลขหก หรือจะเป็นเลขแปดตัวนี้นะคะ นี่ หรือจะเป็นเลขแปดตัวนี้นะคะ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะ นี่ ถ้าไม่เข้าเราก็ ไม่เข้างวดที่แล้ว หรืองวดนี้อาจจะเข้าเนาะ จ่าชิดให้มาห้า หกสามสองนะคะ ส่วนเลขลอยมาก็คือเลขห้า ไม่แน่ห้าอาจจะเหลือนะคะ เลขวิทยาศาสตร์ให้มาหนึ่งนะคะ ส่วนเลขล่างให้มาหก ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูนะคะแอดก็แค่ เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น นะคะเลขขนมกินงวดที่แล้วก็ไม่เข้า ส่วนเลขงวดนี้ หรือจะเข้าเนาะเด่นห้า นี่คือผังเลขนะคะ ผังเลข งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หน้าไฮไลท์นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม แต่ว่างวดที่แล้วไม่เข้านะคะ วันนี้ถ้าให้ชอบก็ชอบหกเจ็ดนะคะ หกห้าหกเจ็ด แล้วก็หกแปด ถ้าจะให้ชอบก็ชอบหลักหกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไป สำหรับเลขงวดนี้ บนสวย ก็เด่นไม่เหมือนเพื่อนเนาะ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจง โชคดีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ